สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาหรือว่าราศีมีนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าในช่วงของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยดวงของคุณจะเป็นยังไงบ้างนะคะ เริ่มต้นจากไพ่ความเป็นตัวตนของคุณนะคะ ณัฐจะเลือกไพ่สามใบ มาดูซิว่าบรรยากาศ ความเป็นตัวตนในช่วงของปี หกเจ็ด ของคุณเป็นยังไงบ้าง ว้าว อ่า โอเคค่ะ ชาวราศีหรือว่าลัคนามีนนะคะ ความเป็นตัวตนของคุณเนี่ย คือต้องบอกแบบนี้เลยค่ะว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะมีเรื่องอะไรบางอย่างที่ค้างคาอยู่ในใจนะคะ หรือว่าปัญหาให้ต้องขบคิดค่ะ สองเรื่องใหญ่ๆในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ จะมีอยู่สองเรื่อง และสิ่งเหล่านี้มันทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่อยากรับรู้เรื่องพวกนี้ ไม่อยากรับรู้ปัญหาพวกนี้อีกแล้วนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็คุณก็พยายามที่จะแบบปิดหูปิดตาไม่ค่อยอยากรับรู้เนาะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ยังมีคนมาคอยบอกคาบข่าวมาบอกมาคอยอัปเดตจริงๆเลยว่าเออมันเป็นแบบนี้แบบนี้นะ แล้วยังไงต่อคือจริงๆแล้วอะค่ะในช่วงของปี หกเจ็ด เองอะค่ะตัวคุณนะมุ่งเน้นในเรื่องของการเงิน การเงินของคุณอาจจะโดดเด่นมากๆนะคะ แล้วมันทำให้คุณโฟกัส จุดโฟกัสของคุณมีอยู่แค่อย่างเดียว นั่นก็คือในเรื่องของการเงิน บางทีชาวราศีหรือว่าลัคนามีนเองอะค่ะ คุณอาจจะมีรายได้หรือว่าช่องทางการได้เงินนะคะ อยู่มากกว่าหนึ่งช่องทางก็ได้ คุณอาจจะมีงานประจำนะคะ แล้วก็ทำงานเสริมควบคู่กันไปด้วยก็ได้เหมือนกันนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเปิดไพ่ดูกันนะคะ ว่าเจาะลึกกันไปทีละเรื่องเลยเนาะ ว่าเอ่อถ้าในเรื่องของการงานนะชาวราศีมีนจะเป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่สามใบค่ะ คือเปิดมาคือได้ไพ่ใหญ่เลยนะ อืม คือไพ่ดีทั้งสามใบนะคะ ณัฐรู้สึกว่าคือชาวราศีมีนเองเนี่ยค่ะ ในช่วงของการงานนะโดดเด่นสุดๆเลย มิน่าล่ะการเงินมันถึงดีนะคะ งานดีเงินก็ดีตามมาไปด้วยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าสิ่งที่คุณคาดหวังเอาไว้อะค่ะ มันจะสมหวังและมันจะสามารถอยู่ในอุ้มมือหรือว่าอยู่ในการควบคุมของคุณได้เป็นอย่างดี คุณมีเกณฑ์ที่จะได้เดินทางไกลนะคะ จากในเรื่องของงานค่ะ บางทีเขาอาจจะส่งคุณไปดูงานหรือว่าตัวคุณเองอยากที่จะออกไปเดินทางหาความรู้หาประสบการณ์ในที่ไกลๆนะคะ ก็ได้เหมือนกัน โดยที่ไปเก็บเกี่ยว สิ่งดีๆ หรือว่าไปเก็บเกี่ยวอะไรใหม่ๆ ความรู้วิทยาการนวัตกรรมอะไรใหม่ๆกลับเข้ามานะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยนะคะว่าตัวคุณเองเนี่ยมีบริวารที่ดีมากในช่วงของปี หกเจ็ด นะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่บริวารเนี่ยพร้อมที่จะสนับสนุนและ support และอีกอย่างหนึ่งนะคะ บริวารของชาวราศีหรือว่าลัคนามีนเนี่ย เป็นคนเก่ง เป็นคนมีความสามารถ เอาจริงๆเนี่ย ถ้าเกิดว่าเขาเขาไม่มาเป็นลูกน้องคุณนะ เขาสามารถไปทำของเขาเองได้เลยนะ แต่เขาก็ยังอยู่กับคุณ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาชอบสไตล์ความเป็นตัวคุณ หรือว่าเขาชอบความเป็นผู้นำอะไรบางอย่างในตัวคุณ มันทำให้เขาว่าซื่อสัตย์ แล้วก็ยังคงอยู่กับคุณอยู่ณตอนนี้นะ ปัจจุบันนี้นะคะ แล้วก็ต้องบอกเลยว่าบริวารเนี่ยให้เงินมาก ให้เงินให้งานกับตัวคุณ ชาวลัคนาหรือว่าราศีมีนนะคะ สามารถดูได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีหรือว่าสามารถดูควบคู่กันไปได้เลย ดวงของคุณเนี่ยอาจจะมาเร็วหรือว่าช้ากว่า ช้ากว่าปีอะค่ะ สักเล็กน้อยนะคะ ก็ลองสังเกตตัวเองดูนะคะ โอเค การงานก็ดี ทีนี้เรามาดูซิ คือเงินน่ะมันขึ้นว่าดีอยู่แล้วนะคะ ไหนลองดูเปิดไพ่เฉพาะในเรื่องของการเงินซิว่าการเงินเป็นยังไงบ้าง เปิดไพ่สามใบค่ะ ว้าว อืม เปิดมาใบแรกก็แบบว่าไอ้นี่เลย อือหือ คือจะบอกว่าไพ่ ไพ่เก้าใบเนี่ย เปิดมาเนี่ย ส่วนใหญ่อะคือ แปดสิบห้า แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือไพ่ดีนะคะ อ่ะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วกันว่าแบบไพ่โอเคมากๆเลยนะคะ โอเค ทีนี้ อันนี้ในตำแหน่งของการเงินเนาะ การเงินน่ะก็คือมงลงไปเลยค่ะ เห็นไหมคะว่ามงลงแล้ว กำลังจะมาสวมนั่นหมายความว่าการเงินของคุณนะคะ โดดเด่นมากๆ คือคิด เอาเป็นว่าจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทองเนาะ คิดงานได้งาน คิดเงินได้เงินนะคะ คิดทองก็ได้ทองนะคะ อ่ะ เอามาแบ่งกันบ้าง <laughs> นะคะ คือบางทีเนี่ยตัวงานของคุณอาจจะเกี่ยวข้องกับต่างประเทศ หรือว่าคุณมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปต่างประเทศก็ได้เหมือนกันนะคะ แล้วก็เอ่อมันไพ่ใบนี้มันคือเต็มไปด้วยความอุดมสมบูรณ์อะคือถ้าเกิดว่ามันเปิดในตำแหน่งของในเรื่องของการเงินนะ การเงินก็จัดแน่นจัดเต็มไปเลยนะคะ ไม่ว่าจะทำอะไรคุณมีโอกาสที่จะทำงานได้เงินเกี่ยวข้องกับพวกพืชผักผลไม้อะไรแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะ ทรัพย์ในดินสินในน้ำอ่ะ เออ มีโอกาสที่จะได้แบบนั้นเหมือนกันนะคะ แล้วก็อีกอย่างนึงค่ะ ตัวคุณเป็นคนที่รู้จักใช้เงินด้วย อะไรที่สามารถประหยัดได้ก็คือประหยัด อะไรที่ใช้ก็จำเป็นใช้ก็คือจำจำเป็นต้องใช้ก็คือแบบเต็มที่นะคะ คือรู้จักใช้เงินและอีกอย่างนึงอ่ะ มีการวางแผนการเงินได้แบบชัดเจน แล้วก็คือแบบ คือ คือการเงินเงิน การเงินโดดเด่นมากนะคะ ตั้งแต่ไพ่ความเป็นตัวตนแล้วว่าคุณโฟกัสแต่เรื่องของเงิน ซึ่งมันดีมากๆ ไม่ว่าปัญหามันจะอะไรมันจะเข้ามาคุณก็ไม่ค่อยสนใจสักเท่าไหร่หรอกไปสนใจในเรื่องของการการ การงานการเงินซะมากกว่านะคะ อ่ะ ดี ต่อมาค่ะ ดีไปแล้วนะ กดกระดิ่งให้เลย การงานการเงินนะคะ ทีนี้เรามาดูความรักกันบ้างค่ะ เริ่มต้นจากคนที่มีคู่แล้วสามใบสำหรับคนที่มีคู่แล้ว สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะคะว่าก็คือดีอีก คือถือว่าเป็นปีทองของชาวราศีหรือว่าลัคนามีนเลยนะ เอาจริงๆคือดีทุกอย่างเลย คนที่มีคู่แล้วอ่ะตัวคู่คุณนะคะเขามีศักยภาพมากๆในการที่จะ support หรือว่าในการที่จะผลักดันให้คุณนะคะเป็นคุณในเวอร์ชั่นที่ดีมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทั้งภายในภายนอกเอง ถ้าเขามีเงินเขาก็ให้เงิน ถ้าเขาเอ่อถ้าเขาเอ่อมีใจ ถ้าเขาโรแมนติกเขาก็ให้ความโรแมนติกแบบเต็มที่ คือแบบเขาค่อนข้างที่จะเต็มที่กับคุณมากๆ เขาให้คุณเป็นตัวของตัวเองแบบสุดๆนะคะ ไม่ว่าใครจะมองอะไรยังไงเขาก็ไม่สนใจนะ เพราะว่าเขารู้สึกว่าเออเขาชอบที่คุณเป็นคุณ แล้วคือเขาชอบที่คุณมีความมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ เขาชอบเวลาที่คุณแบบมีงานมีอะไรเยอะๆแบบยุ่งๆแล้วแบบหน้าตามุ่งมั่นของคุณเลยแบบนี้ เขาชอบแบบนั้นน่ะเออแล้วเขาก็ชอบความสดใสของคุณ คือตัวเขาอาจจะเป็นพระอาทิตย์ให้คุณ แต่ตัวคุณก็เป็นพระอาทิตย์ให้กับเขาได้เหมือนกันนะคะ แล้วคืออีกอย่างหนึ่งตัวคู่ของคุณนะเป็นคนที่เหมือนกับถ้าโมโหคือโมโหร้ายเลยนะ แต่ถ้าใจดีคือใจดีโคตรๆเลยอะไรแบบเนี้ยนะคะสำหรับชาวลัคนาหรือว่าราศีมีน อื้อหือเปิดดวงของคนที่มีคู่ เปิดไพ่ของคนที่มีคู่แล้วไปแล้วเนี่ย แอบหวั่นๆนะ คนโสดจะเป็นยังไงบ้าง คนโสดก็ต้องดีสินะคะ คือแล้วอีกอย่างหนึ่งอะค่ะ ณัฐมองว่าตัวเขาอะค่ะ ให้อิสระกับคุณได้แบบเต็มที่เลยอะ เออ คุณจะทำอะไรจะอะไรยังไง คือเขาพร้อมที่จะ support ตลอดเวลา นั่นแหละค่ะ เพียงแต่ว่าเขาก็เป็นคนดุเหมือนกัน อ่า อย่าไปทำอะไรให้เขาโมโหนะคะ หรือว่าบางทีเขาอาจจะมีเส้นอะไรของเขา แต่แบบอย่าไปล้ำเส้นของเขามากจนเกินไปนะคะ นอกนั้นน่ะคือเต็มที่เลย ทีนี้เรามาดูคนโสดกันบ้างค่ะ สำหรับคนโสดเองเนี่ย คือณัฐมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะมีประสบการณ์ในเรื่องของความรักค่อนข้างเยอะเนาะ แล้วก็ในช่วงของปีหกเจ็ดเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะมีคนเข้ามาหาคุณสองคนเป็นบุคลิกที่แตกต่างกัน แล้วก็เข้ามาพร้อมกันด้วย บุคลิกที่แตกต่างกันหมายความว่ายังไง หมายความว่าคนนึงแบบนิสัยแบบใจร้อนวู่วามหรือแบบอะไรเงี้ย แต่อีกคนนึงใจเย็นอะไรเงี้ย คือ คือลักษณะนิสัยสองคนไม่เหมือนกันเลย นะคะ ก็ขึ้นอยู่ที่คุณแล้วล่ะค่ะว่าคุณจะเลือกใคร อำนาจการเลือกการตัดสินใจอยู่ในมือคุณนะคะ อีกอย่างหนึ่งคุณเป็นคนที่รู้จัก วิธีการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร จัดการ สมมุติถ้าเกิดเขาเข้ามาสองคน คุณก็รู้วิธีการที่จะทำยังไงให้ ให้แบบ เอ่อ มันไม่ชนกันหรืออะไรเงี้ยค่ะ ซึ่งถามว่ามันเป็นเรื่องผิดหรือเปล่า มันไม่ใช่เรื่องผิดนะ ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยยังไม่ได้เลือก หรือว่ายังไม่ตัดสิน ยังไม่ได้ตัดสินใจว่าคุณจะเลือกใคร คุณมีชั้นเชิงในการพูดคุย คุณมีเสน่ห์ คุณ คุณเอา เอาเป็นว่า ณัฐรู้สึกว่าชาวราศีหรือว่าลัคนามีน คุณเป็นคนฉลาดที่ ที่จะปฏิบัติกับใครแล้วให้เขาชอบแบบนั้นนะ คุณรู้ว่าเขาชอบหรือว่าไม่ชอบอะไรอะไรแบบนี้ค่ะ คือคุณค่อนข้างที่จะมี มีคารมคมคาย มีความน่ารักสดใส มีความเป็นในขณะเดียวกันก็เป็นตัวของตัวเองด้วย ซึ่งมันทำให้เขาเนี่ย เขาเหล่านั้นเนี่ยชื่นชอบในตัวคุณ คุณเป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆ ถือว่าโดดเด่นไม่แพ้กันเลยนะ สำหรับคนที่มีคู่แล้วกับคนโสดเนาะ ทีนี้เรามาดูในเรื่องของสุขภาพกันบ้างค่ะ สำหรับสุขภาพของชาวราศีหรือว่าลัคนามีนนะคะ เปิดไพ่หนึ่งใบให้ระมัดระวังในเรื่องของเอ่อลมเพลมพัดเป็นหวัดง่ายนะคะ แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องข้อมือด้วย ข้อมือนะคะ แล้วก็สายตา ข้อมือคืออาจจะแบบว่าเป็นอะไรนะ นิ้วล็อกหรืออะไรเงี้ยค่ะ ปวดเมื่อยอะไรแบบนี้นะคะ ให้ระมัดระวังด้วยอันนี้คือในเรื่องของสุขภาพเนาะ ต่อมาค่ะในเรื่องของโชคลาภเปิดไพ่หนึ่งใบอีกเช่นกัน โชคลาภเนี่ยคือนัทมองว่าเอาจริงถ้าเกิดว่าคุณสามารถเดินทางไปที่ไกลๆได้อะไรเงี้ยค่ะ คุณอาจจะลองเสี่ยงโชคดูก็ได้เหมือนกัน แต่ว่ามันก็ไม่ได้โดดเด่นมาก อ่า ต้องพูดตรงๆว่าโชคลาภไม่ได้โดดเด่น แต่คือมันคือคุณ คุณโชคดีในเรื่องของการเงินแล้วนะ การเงินของคุณโดดเด่นสุดๆเลยนะคะ คือมันเหมือนกับว่าคุณจะได้เงินอ่ะจาก จาก จากงานของคุณ อ่า เนาะ โอเคค่ะ เปิดไพ่สรุปสามใบนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีไพ่คำแนะนำสามใบค่ะ ไพ่สรุปก็ยังคงเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินการงานอยู่นะ ยังหนีไม่พ้นนะคะ คือนัทรู้สึกว่าในช่วงของปีหกสิบเจ็ดนะคะ เป็นช่วงปีทองมากๆที่คุณจะลงทุนหรือว่าคุณจะทำอะไรต่างๆนานา มันอาจจะเกี่ยวข้องกับอสังหาริมทรัพย์ก็ได้ การเช่าซื้อปล่อยเช่าหรืออะไรต่างๆนานานะคะ เป็นอีกหนึ่งช่องทางการสร้างรายได้ของคุณ ในเมื่อโอกาสมันเข้ามาแล้วเนาะ คุณก็คว้าเอาไว้ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆ แล้วมันก็โดดเด่นในเรื่องของการเงินนะคะ อย่างที่บอกไป แต่สิ่งที่คุณจะโฟกัสนะคะ จะมีอยู่สองอย่าง ปัญหาจะมีอยู่สองปัญหา และเรื่องที่คุณโฟกัสจริงๆ จะมีอยู่สองเรื่อง ในเรื่องของการเงินที่มันเป็นรายรายได้หลักของคุณ จริงๆตัวคุณนะคะอาจจะรู้สึกว่าเออตัวคุณอะทำงานในสายเนี้ยมาพอสมควรแล้ว คุณอยากที่จะไปอยู่เบื้องหลัง แล้วก็ดันคนอื่นนะให้ขึ้นมา ก็ลองดูนะคะว่ามันจะมีจะสามารถดันได้ไหม ย้อนกลับมาที่ไพ่การงานเนาะ การงานเนี่ยบอกว่ามีบริวารนัทก็รู้สึกว่าบริวารของคุณน่ะดีมาก คุณสามารถเลือกเอาจากหนึ่งในนี้ค่ะ สามคน สามคนเลือกเอาจากหนึ่งในสามคนนะคะ ได้ว่าให้เขามาแทนคุณ แล้วก็เราก็คอยมองดูอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ แล้วเราก็ไปโฟกัสในเรื่องอื่นไป แบบนี้ค่ะ ก็ได้เหมือนกันเนาะ สำหรับเอ่อราศีหรือลัคนามีนบางคนเรียนอยู่นะคะ ก็ต้องบอกว่าในเรื่องการเรียนนะคะ คุณก็จะมีคนที่แบบมีเพื่อนที่ดี คอยช่วยเหลือ คอยให้คำชี้แนะ คอย คอย คอยเป็นติวเตอร์ให้กับคุณ อ่า ก็ดีเหมือนกันนะ บรรยากาศถือว่าดีนะคะ เปิดไพ่คำแนะนำสามใบค่ะ เก็บรายละเอียดนี่ก็เหมาะกับชาวธาตุน้ำนะ เดินหน้าต่อไปเรื่องจริงมีอยู่ว่าที่ผ่านมาไม่มีอยู่จริง อ้าว มันคือเรื่องอะไรกันแน่เนาะ อ่ะ ก็คืออาจจะเป็นเรื่องของปัญหาที่เข้ามานะคะ บางทีมันอาจจะไม่มีอยู่จริงก็ได้ ส่วนเดินหน้าต่อไปกับเก็บรายละเอียดก็คงเป็นเรื่องของการใช้ชีวิตการทำงานหรืออะไรอย่างนี้นะคะ โอเคค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับชาวลัคนาแล้วก็ราศีมีนบอกเลยนะว่าเป็นหนึ่งในราศีอันดับต้นๆเลยนะที่ที่ดีอ่ะ เออ นะคะ ที่ดีที่เฮงอ่ะ ที่แบบโดดเด่นมากเรื่องของเงินเรื่องของงาน แล้วก็ความรักอีกต่างหาก นะคะ โอเค สำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันในคลิปอื่นๆ สวัสดีค่ะ